สวัสดีครับ เตรียมตัวครับ ในระหว่างเตรียมตัวมีอาหารกินอีกแล้ว แซ่บบอ กินให้หมดนะ เออ เตรียมตัวครับ จะไปโรงเรียนแล้วครับ เพื่อนฝูงถาละละเขาถาเปิดโรงเรียนแล้ว โอ้ยคุณตา ถอยถอยลูกถอยเออดึงไปดึงไปดึงไปเออนั่น อะโบกกันโบกโบกโบกอะโบกโบกโบกอะโบกโบกโบก โบกโบกโบกอะโบกโบกโบก โบกครับโบกก่อนเร็วผมจะไปโรงเรียนแล้วครับ โบกครับโบก โบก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  เตรียมตัวไปโรงเรียนครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับผม เออ สุกออกแน่นี่กล้วยอ๋อ กินกินกินน้ำกินน้ำกินให้อิ่มเร็ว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 ผุนหมูเพิ่นเปิดโรงเรียนเร็ว เร็ว ตั้งแต่ไก่ก็มู โอ้โห ขาหาคือหน่อยแท้เมง ฮะ คือบนใหญ่คือสี่ขานั่น เออ โอ้ยเนาะ <laughs> อาบน้ำอุ้ยเว้ยตื่น <laughs> ตื่นบ่ใหญ่ปีก ถอยลูกถอยถอยก่อนถอยเอิญอาบให้มันทั่วแน่ เร็วเร็วเร็วให้ทั่วได้ทั้งพี่ทั้งพี่เออ ให้ทั่วแน่เออนั่นทั้งดากแน่ดาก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  ดากดากอาบน้ำใส่ดากให้มันทั่วแน่
เอาขาหาวไม่ยังอ่ะ
ไปไป ไปไป
สูดดังสูดดัง
ไป ไปเพื่อนฝูงรอแล้ว เพื่อนรอแล้ว โอ้ยอาบน้ำเอาอีกแล้ว บ่อันนี้เลยผุนด่างเพอเวอร์อยู่ ถาผมแน่เด้อ ถาผมแน่ อืม ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ไปหอโรงเรียนแล้วครับ ก็ต้องผูกดอก มาไม่ต้องผูกมาต้องผูกมา ไปจับเอาลูกมึงแม่อ้น มาถึงโรงเรียนแล้วครับ เปิดโรงเรียนแล้ว โชว์แล้วครับเริ่มทบทวนโชว์สเต็ปแล้วครับดิ่งโชว์สเต็ปแล้ว เพื่อนเพื่อน เอาละครับเปิดโรงเรียนจะเปิดโรงเรียนแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับแม่แม่ครับ เปิดโรงเรียนครับ ชบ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  โชว์แล้วครับโชว์แล้วครับ วัยรุ่นหาวแล้วครับวัยรุ่น โชว์แล้วครับโชว์แล้วครับ โชว์แล้วครับโชว์แล้วครับ คุณพ่อคุณแม่ มาเบิ่งลูกชาย โชว์เด้อครับแสดงเปิดโรงเรียนครับเปิดโรงเรียนครับโชว์สเต็ปเปิดโรงเรียนครับ คุณแม่เขามาเบิ่งแล้วก็ ให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะคะคุณแม่ จะได้อยู่กับพวกเราชาวช้างจะได้ดูลูกชายเป็นนานๆค่ะเบิ่งลูกชายเพิ่นเต้น อย่างมั่นเลย <laughs> เพิ่น
มาค่ะ เอฟ ซี
เปิดโรงเรียนด้วยกัน เริ่มแล้วครับโรงเรียนเปิดแล้วครับคุณแม่คุณพ่อ ให้กำลังใจลูกชายด้วยนะครับวันนี้ เออ <laughs> นี่จะไปหนาแต่พืชเลย <laughs> ไปหนาแต่พืชเลย คุณพ่อคุณแม่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เด้อกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ขอจบคลิปกันเนอะค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณแม่คลิปนี้สวัสดีค่ะ